สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆ ชาว YouTube ทุกทุกคนทุกท่านครับ ในอยู่กับ ทีมงานทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสครับ โอ้ <laughs> โอ้ผิดช่องเลยเนี่ย <laughs> โอ้ เอ้ครับ อันนี้ใช้เดียวครับ เลยเราไม่ได้ทำงานเลยต้อง ช่วย ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิส ทำครับว่า มาคนเดียวครับ ลูกน้องไม่รู้ไปไหนหมดเนี่ยอืม ครับ
ดูเถอะอะเล็กๆเลย
เยอะด้วย นี่ <coughs> นี่ครับ ประกอบปั๊ม ประกอบปั๊มครับชุดสายไฟครับ ชุดสายไฟ เปลี่ยนไหม นี่แจมแจมครับเนี่ย แจมแจม ประกอบปั๊มครับ ปั๊มเดิม เดิมทีประกอบมา น่าจะ น่าจะ ผิดหลักการครับ ผิด อะไรนะ ประกอบผิดหลักการหรือ สับ บ้านเราก็ ผิดวิธีครับ ผิดหลักการผิดวิธีครับไม่รู้ว่า ปั๊มในแต่ละลูกแต่ละยี่ห้อครับทำไม่เหมือนกันครับ มีการประกอบและวิธีแตกต่างกันไปครับ การประกอบครับ เริ่มที่มาครับ หน้าเพจก็ไม่สนิทครับ ประกอบมาครับ ทำให้ อาการ แรงดันหายครับ แรงดันหาย ก็ทำการ แก้ไขครับ ทำการแก้ไข โดย สัมหาสารเซอร์วิสครับ ชื่อนี้ครับ
งัวตัวตัว
ชื่อนี้ไม่ไม่มีผิดหวังครับ ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนครับ
บะ
เออ
ตัวล็อก
ตัวล็อกหักหัก
อ่า ตัว
ดัดดัดได้ไหม
ตัวแผ่นเด็ก
เออ
จ่อเจ้
ว่าจะว่าลืมว่าจะ อันนี้ก็มีเช็ค ปั๊มครับ หรือ ชุดฝาหลังมาครับ บล็อกนิ้วเพจมา ฝาหลังครับ มาทำการ แก้ไขครับอ๋ออันนี้มันเอาอะ พูดอะ
ฮะ
นี่มันเอา
อ่ะ
นี่ โอลิงดิ นี่ ฟุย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 เลยนะ
ลิงเหรอวะ
หืม โอลิงไง
ยาพอ
ฮะ
ยา
อืม นี่ครับ ZX สองร้อยคือหนึ่งครับ ตัวนี้เรา เอาเข้ามาใหม่ครับ ว่าสองตัวเราขายไปหมดแล้วครับ ขายไปหมดแล้วครับมาก็ลูกค้ามาก็เจาะจง มาเอารถเราอย่างเดียวครับ เจาะจงว่าให้ไปดูคันอื่นก็ไม่ไปครับ แนะนำไปดูคันนู้นคันนี้ก็ไม่ไป มาเจาะจงเอารถเราไปเอาไปสองคันครับไปหมดแล้วครับขายไปสองคัน อันนี้เอาเข้ามาใหม่ครับ ล้างล้างให้ไม่สะอาดครับเพราะว่ารถจอดนาน ไม่ใช่จอดนานนะรถประมูลมาแล้วก็จอดไว้ครับ ก็ ยังไม่ได้ล้างสะอาดครับ ทำ มอเตอร์สวิง มอเตอร์สวิงครับ ดีครับแต่ประกอบมาไม่ดีครับ ประกอบมาชุด ชุด ลูกปืน ลูกปืนกับสปริงหายครับ ลูกปืน นี่ครับตรงนี้ครับ ล็อกน้ำมันครับ ตัวลายสัญญาณ สั่งปิดเปิดเบรกครับ หายครับ จะมีลูกปืนอยู่ครับ โอ้ตรงไหนตรงนี้เปล่า ข้างบนบ่ข้างบนหรือข้าง จะมีลูกปืนอยู่ครับ ไม่มีมาครับ นี่ครับเลย ลูกปืนใส่ครับก็เปลี่ยนเบรกไปสามแผ่น ประกอบมาไม่ใส่ครับทำให้เบรกหมดครับเบรกไม่อยู่ นี่ครับ ไม่ได้ล้างครับเดี๋ยวจะล้างใหม่ ไม่ได้ล้างไม่สะอาดเดี๋ยวจะเอาไปลองก่อน ลองเซตปุ๊บเดี๋ยวจอดเทสอีกทีหนึ่งครับ โคนบูมทำมาแล้ว โคนบูมบูสลักอะไรครับ ตอนนี้ก็ทำมาแล้วครับ เพิ่งทำมา ไล่ไม้ครับไล่เปลี่ยน ของโซล่าสายไม้อะไรไม้ครับ ตรงครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ไล่ใหม่ครับโมนงโมน้ำครับ ล้างใหม่ครับนี่ครับ ขาวๆเลยครับพวกนี้ครับล้างใหม่ครับพวกแผงออย อืม ล้างใหม่ขาวๆครับ ไม่ได้รีวิวขายนะครับ <laughs> ว่าเรารีวิวให้ดูเฉยๆครับ <laughs> เดี๋ยวรีวิวขายเดี๋ยวมา ซื้อไปอีกครับไม่มีรถใช้นะครับ ล้างแล้วครับอันนี้เป็นคราบเฉยๆครับเป็นคราบอันนี้ แต่ข้างในล้าง เพิ่งล้างมานะครับ ปีเปิดล้างใหม่ครับขาวๆครับ นี่ อะไรมันจะมืดๆนะครับมองไม่เห็น <coughs> นี่ครับ ล้างไม้ขาวๆอันนี้ใสนะครับเลยดู มองๆหน่อย เฟรมเฟิร์มสวยครับ เฟรมเฟิร์มใบสวย เดี๋ยวทำการ เปลี่ยน roller ครับเดี๋ยวใส่การ์ดเดี๋ยว roller ยังไม่ได้เช็คครับ ทำไว้ใช้ครับ ถ้าได้ราคาราคาดีเหมาะสมกับ ที่เราทำก็ไม่แน่ครับอาจจะไปก็ได้ครับ <laughs> ทำไว้ใช้ครับ ไม่มีรถใช้ครับลาหน้างานครับ นั่งมองกันนั่งมองหน้ากันเลยเลยเลยครับขายรถหมดไปครับ นี่ครับตูดเอามาครับเลี่ยมๆครับ เอามาก็จะ ตูดไม่สวยก็เดี๋ยวทำสีตูดใหม่ครับ อันนี้เราจะไม่โป๊ครับเราจะขัดถึงเนื้อเหล็กครับเนื้อเก่ามันก็ ทำ โป๊นิดเดียวครับโป๊เก็บรอยจุดๆนะ แล้วก็พ่นนะครับ มันจะดูบางครับ จะดู สวยมันไม่ไม่ทึบสีมันจะไม่ทึบครับ สีมันไม่โปร่งครับ นี่เก็บแค่สีตูดครับ ก็เหมือนคนครับตูดลายก็ ไม่สวยครับ ถ้าตูดไม่ลายก็เนียนก็จะดูสวยครับ <laughs> เดี๋ยวจะ ขึ้น เดี๋ยวจะเอากระบอกไปชุบใหม่ครับสองอันครับบอกบูม เดี๋ยวไปชุบ เพราะว่ามัน มันรั่ว ซีนมันรั่ว เราก็ต้อง มันบางครับ ต้องเอาไปชุบ ไม่รู้ก็ตักทรายมาตักอะไรมาหรือเปล่าตัก มันทำให้ ให้บางไวครับ ไม่รู้เขาตักอะไรมาครับ แต่สภาพ โอเคครับ สภาพได้เลยครับ เปลี่ยนใหม่ครับระบบน้ำมันครับ นี่ครับกองดักน้ำ ระบบต้องครบครับ เดิม standard สับหาสารรับจบครับ มีฮิตาชิสี่คันสับหาสารรับจบหมดเลยครับ สองร้อยสามคันกันที่นี่แหละก็ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบสองคันหนึ่งครับ เป็นฮิตาชิมาสี่คันเลยครับ ถ้าคน งบน้อยๆครับ งบไม่ถึง งบไม่เยอะ ก็ต้องนี่เลยครับ ถ้าพิมพ์นิยมศัพท์ภาษาบ้านเราก็ เป็นรุ่นพิมพ์นิยมครับ เป็นรุ่น ขวัญใจเท่าแก่คนจนครับ นี่ครับ ใช้ดีครับไฟฟ้าน้อยครับ ไม่จุกจิกครับ ต้อง ซ่อมให้อยู่หมัดครับเอาให้อยู่หมัดเลยครับ อย่าซ่อมขัดขัดเคินเคินครับ ถ้าซ่อมก็คือซ่อมครับ ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนครับ เอาให้อยู่หมัดครับใช้ยาวๆครับ ใช้ยาวครับ เป็นเครื่อง หก บี จี ครับ หก บี จี หนึ่ง ที เทอร์โบ ทีเทอร์โบระบายความร้อน ด้วยน้ำ มีเทอร์โบครับ
ตึสิตะตึ
ให้น้ำ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ